ถึงเครื่องมาก โอปอล์ ปาณิสรา อวดอึมแซบสถานไอจี สามีหมอโอ๊คเห็นรีบคอมเมนต์ นานๆทีออกมาปล่อยทีเด็ดแซ่บๆ ให้ชาวเน็ตได้ตาลุกวาวกัน สำหรับนักแสดงสาวโอปอล์ ปาณิสรา ภรรยาสุดสวยของคุณหมอโอ๊คสมิธ ที่ต้องบอกเลยว่า มีมาไม่บ่อยนักลุกขยี้ใจ จึงทำให้ชาวเน็ตทั้งหลายต่างรีบกดบันทึกไว้เลย ซึ่งสาวโอปอล์มาในชุดครอปสายเดี่ยว อวดอกอึมล้นทะลัก โชว์กล้ามหน้าท้องเป็นมัดมัด body สัดส่วนสุดเป๊ะปัง โพสท่าสุดเก๋มากค่ะ ถึงแม้จะมีเสื้อสีขาวคลุม แต่ก็ไม่อาจต้านความเซ็กซี่ของเจ้าตัวได้เลยจ้า งานนี้สามีอย่างหมอโอ๊คพอเห็นภาพนี้ก็ไม่พลาดรีบเข้ามาแซวว่า ใส่แขนยาวขายาว ถือว่าเรียบร้อยดี แหม่เรียกว่าแอบมีประชดเบาๆนะคะเนี่ย ก็คนมันห่วงนี่ ใช่ไหมจ๊ะหมอโอ๊ค